แผนนี้ก็จะมี จุดจุดเด่นนะคะ แล้วก็จุดด้อยค่ะที่ คุณครูที่สหที่โรงเรียนอื่นเขามาได้มาดูนะคะ ก็คือจุดเด่นของแผนที่ของของครูปุณภาเปิดนะคะเขาก็ชมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ ในแต่ละขั้นทั้งหมด ห้า ขั้นนะคะ ก็คือโดดเด่นในเรื่องการใช้เทคโนโลยี แล้วก็ ในขั้น practice นี่ก็คือได้ใช้เกมที่ในการทั้งในวิชาภาษาอังกฤษเขาต้องการที่อยากจะให้เด็กเขียนมากกว่านี้ค่ะ คือเราอาจจะเน้นที่เทคโนโลยีเยอะเกินไปอะค่ะ เขาก็เลยแบบแนะนำว่าให้เราผสมผสานคือมีหลายขั้นตอนในเรื่องของการเขียน เป็นสรุปผลนะคะสุดท้ายอะค่ะ ให้ให้มากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะบางทีเราขั้นสรุปเราใช้เป็นการพิมพ์ด้วยเทคโนโลยีก็คืออาจจะใช้ Mentimeter ในการพิมพ์ แต่ว่าเด็กที่เปิดชั้นเรียนคือม สอง เขาก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยจอยกับตรงนี้เท่าไหร่ บางคนก็อาจจะไม่มีโทรศัพท์นะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้ปรับไปใช้ในเรื่องของการเขียนนำเสนอหน้าห้องแทนค่ะ อันนี้คือจุดด้อยของแผนค่ะ ก็ก็ได้รับคำเขาเรียกว่าแนะนำจากคุณครูหลาย ๆ ท่านเป็นอย่างที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ ก็ก็ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการเปิดชั้นเรียนวงรอบ นี้นะคะรอบแรกนะคะค่ะ
ของวิชาประวัติศาสตร์สากลค่ะ ในเนื้อเรื่องของการนับศักราช วันแรกวันที่ สิบแปด จะเป็นการ วิเทศการสอนจากสพมนะคะ ก็คือจะเป็นเด็กม หกทับหนึ่งค่ะ แล้ววันที่สองคือวันที่ สิบเก้า เรื่องเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นนักเรียนม หกทับสองค่ะ ในวันแรกจากเขตนะคะก็คือ สนได้ให้คำแนะนำเรื่องของการเขียนระบุสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนลงไปด้วยค่ะ คือของเราเขียนแค่ทักษะที่เน้นเนาะก็คือการคิดขั้นสูงนะคะ คือทักษะการคิดเนี่ยเป็นหนึ่งในสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน แต่ว่าเราไม่ได้ระบุเป็นคำพูดที่ชัดเจนนะคะ แล้วนอกจากทักษะการคิดก็จะมีเรื่องของทักษะการสื่อสาร แล้วก็ทักษะการใช้เทคโนโลยีค่ะ อย่างเช่นการใช้แพดเล็ตการใช้ Quizizz การใช้ก็ วันที่สองวันที่สองเนี่ยจะได้รับการนิเทศจากสหวิทยาเขตคุณครูสังคมจากโรงเรียนกระเทียมกับโรงเรียนบัวเชษค่ะ ได้ให้คำแนะนำที่ มันเหมือนกับ เป็นสิ่งที่หนูเคยมองข้ามไปนะคะคือหนูกลัวแค่ว่าหนูจะไม่ได้ตั้งคำถามกับนักเรียนมากพอ เพราะว่าเราการคิดก็ต้องการถามเยอะ พอถามเยอะก็คือถามอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ให้นักเรียนอะเล่นกับสิ่งที่ตัวเองใกล้ตัว อย่างเช่นเรื่องของศักราชเนี่ยหนูก็ถามไปไกลเลยเรื่องของในสมัยพ่อขุนรามคำแหงหรือว่าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรเงี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะไกลตัวเด็กเพราะว่าค่อนข้างเป็นอดีตมาก แต่ถ้าเราลองมองมาใกล้ๆตัวอย่างเช่น การประกวดนางงามในแต่ละปีเนาะว่าแต่ละปีนั้นเนี่ยมีคนแบบใครได้รับรางวัลบ้าง หรือว่าจะเป็นเรื่องของการคิดเชื่อมโยงกันได้ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจนะคะก็คือ นักเรียนค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นเพราะโรงเรียนเนี้ยค่อนข้างที่จะถ่ายคลิปวิดีโอบ่อย แล้วก็หลาย ๆ คนมานิเทศกันบ่อยใช่ไหมคะ เด็กก็คือจะมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก คือไม่ว่าใครจะมาดูอ่ะเด็กก็คือจะมีการแบบ นักเรียนค่ะ ถามแบบอะไรที่ไม่ควรถามก็ถามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นคำถามที่มีคำพูดที่สุภาพนะคะ แต่ว่าเป็นคำถามที่เออถ้าเราเตรียมมาเขาก็จะดูออก แต่นี่ก็คือเด็กแบบธรรมชาติสุดๆ นี่คือประทับใจมาก และก็ อะไรอีก อ๋อ จากการ PLC ของเราเนี่ยให้หนูอ่ะที่มาบรรจุได้แค่ หก เดือนอ่ะเข้าใจความเป็นแบบธรรมชาติของโรงเรียนนี้ แล้วก็สามารถต่อสอนอได้ค่ะในทำนองนี้ใช่เรื่องของตอนแรกหนูก็งงแต่ว่าการ PLC ทำให้หนูเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับสำหรับการเปิดชั้นเรียนนะครับในส่วนของของผมเปิดของม หนึ่ง นะครับ ทีนี้ ในสิ่งที่ท่านสนนะครับได้แนะนำมานะครับแนะนำมาก็คือให้ทำความเข้าใจว่าเด็กม หนึ่ง นะครับการเรียนการอ่านของเขาอาจจะล่าช้านะครับโดยเฉพาะในวันนั้นผมใช้ การเข้าสู่บทเรียนนะครับทักทายเสร็จก็ กล่าวนำถึง ใช้ก็โอเคนะครับได้ใช้สื่อที่คุณครูนรินทร์แนะนำมานะครับใช้ครบถ้วนทั้งวิดีโอทั้งสื่อนะครับแต่ที่ท่านสนนะครับได้ ท้วงติงมาก็เรื่องของ โทรศัพท์นะครับบอกว่าเด็กที่ไม่มีนะครับซึ่ง เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจาก การใช้สื่อไม่ว่าจากควิกหรือคาฮูทอะไรต่างๆเพราะว่าถ้าใช้ไปแล้ว เพื่อนไม่ให้ดูด้วยเด็กก็นั่งมือนั่งใจลอยอยู่คนเดียวนะครับก็บอกว่าให้ปรับเปลี่ยนมานะครับหรือให้ใช้กระบวนการ
Gallery Walk
ติงไป gallery walk ครับให้ใช้นะครับซึ่งให้นำข้อเสนอนะครับจากที่ครูเล่าเล่าให้ฟังแต่ก็มี นิดนึงนะครับท่านสนเข้าใจนะครับเหมือนที่เราเข้าใจกันนะครับคำว่า
ผมนะครับก็ก่อนเริ่มทำการเปิดชั้นเรียนนะครับ ก็เตรียมไว้ทุกสิ่งอย่าง ดีพร้อมหมดทุกอย่าง แต่พอจะได้เปิดจริงๆปุ๊บเครื่องดับ Accident ลำโพงก็ไม่ดังก็จุลมุก็แก้ปัญหา แต่ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับสำหรับในเรื่องของการนิเทศของ รายละเอียดนะครับ แต่ก็ อยากให้ปรับและก็ออกแบบดีไซน์เพื่อให้เด็กเขาได้ active ให้มากกว่านี้ แล้วก็พยายาม ให้ ในเรื่องของการตั้งคำถามตรงนี้นะครับ ตั้งคำถามก็อยากให้ออกแบบดีไซน์ในเรื่องของแผนการสอน ปรับให้มันเข้ากับ ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้มันมากขึ้นครับ เพราะว่าในส่วนเรื่องที่ผมเปิดชั้นเรียนเป็นในเรื่องของการอ่านเขียนโน้ตสากลครับ อ่านเขียนโน้ตสากลก็จะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติ แล้วก็เด็กจริงๆก็ได้ active เป็นปกติแหละนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้เสนอแนะในส่วนต่างๆครับ ก็เดี๋ยวจะเอาคำที่ ท่านได้นำเสนอก็เอาไป
ศึกษาปีที่สี่นะครับเรื่องการเลี้ยงบอลระดับสูงนะครับก็เอาสิ่งที่ท่านสนได้ติงมาก่อนนะครับก็คือเรื่องอาจจะใช้สื่อยังน้อยเกินไปนะครับท่านอยากให้แบบว่า อัดคลิปวิดีโอ การทำทักษะในแต่ละขั้นตอนเพื่อ ที่สมมุติว่าถ้ามีครูท่านอื่นมาสอนแทนเราทุกคนจะได้สอนแทนได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ จะมีเรื่อง ประมาณนี้นะครับที่ท่านติมา ท่านไม่ค่อยได้ติซึ่งท่านใจดีมากนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านชมเลยก็คือเรื่องการควบคุมเวลาในการทำแต่ละขั้นของการสอนนะครับว่าควบคุมเวลาได้ดีเหมาะสมต่อแต่ละขั้น แล้วก็กิจกรรมการฝึกก็มีหลากหลายนะครับแล้วก็ท่านติงมาเรื่องแผนการสอนนะครับ ว่า ตัวผมเองไม่ได้เขียนสมรรถนะเหมือนที่น้องฟอง ได้ ถูกติมานะครับก็คือให้เพิ่มสมรรถนะเข้าไปแล้วก็วิธีการประเมิน นักเรียนนะครับก็อาจจะ ตอนแรกผมใช้การประเมินโดยการ ที่ผมคนเดียวสังเกตนักเรียนจากการตอบคำถามจากการให้ทำกิจกรรม
เรียนเรื่องรากที่เอ่อรากที่สองครับเป็นการถอดราก แต่ว่าด้วยเนื้อหามันเป็นเนื้อหาง่าย แต่ว่าทำให้มันยาก เพื่อให้มีกิจกรรม พอพอเป็นเนื้อหาที่ที่ง่ายและทำกิจกรรมขึ้นมา มันเลยทำให้เด็กเรียนรู้ได้ได้เร็วกิจกรรมโดยการใช้กิจกรรม รหัสลับสถานที่ปริศนานะครับ ก็คือได้ให้เด็กคำนวณหาค่าออกมา แล้วก็เอาค่านั้นไปถอดรหัส แล้วก็เอารหัสไปแปลงเป็นโค้ดสถานที่พิมพ์เข้าไปใน Google ก็จะขึ้นสถานที่ขึ้นมาครับ ซึ่งได้รับคำชมเกี่ยวกับการการวางแผนการการสอนดีมากครับ ซึ่งก็ตั้งใจครับแต่ว่ามัน deadline ไปนิดนึงครับวันนั้นขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือนะครับวันนั้น <laughs> ก็คือเข้าสายทีนี้มันก็มีปัญหาเรื่องเวลาครับ พอคุณครูเข้าสายเวลามันก็กำหนดเวลาได้ไม่ดี ก็เลยขายขั้นตอนการนำเสนอเด็กไป แต่ว่าในแผนเขียนครบไม่หมดนะครับ แต่ว่าพอไปทำจริงๆมันมันมันควบคุมเวลาตัวเองไม่ได้ เพราะว่าเราสายไปแล้วครับ ก็เลยกำหนดไม่ได้ว่ามันจบที่ ห้าสิบห้านาทีตอนไหนครับ ก็เลยขาดช่วงนำเสนอไปเขาก็ติงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดทำได้ครบตามแผนก็คือจะเป็นแผนที่ที่ดีมาก แล้วก็ทำได้จริง แล้วก็นักเรียนก็คือเห็นผลจริงครับ เพราะว่ามีการผมใช้กระบวนการทั้งหมดครับ Think Pair Share แต่ว่าขาด Gallery Walk ไปครับ พอดีว่า ในกิจกรรมเนี่ยให้เด็กนำเสนอก็เลยไม่มี Gallery Walk ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนจากการให้นำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็น Gallery Walk ก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ไปติงในแผนแผนเนี่ยจะติงตรงที่ การวัดผลประเมินผลครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าให้แยกวัดประเมินผล เค พี เอ ออกไปเลย แล้วให้จบในคาบนั้นๆ โดยการให้คะแนนว่าถ้าเกิดในคาบนี้อยู่เก็บ สิบ คะแนนนะ นักเรียนผ่านคือผ่านกี่คะแนนกำหนดไปเลยว่าได้ เจ็ด คะแนนคือผ่าน เพราะว่าแต่ละแผนเนี่ยมันต้องจบ เราเราทำแผนหนึ่งชั่วโมงหมายความว่าต้องจบภายในชั่วโมงนั้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดทำทำทำได้มันก็จะครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์ในแผนนั้นเลย โดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าเอาตัวพอดีว่าเป็นเป็นคณิตศาสตร์
ว่า คณะนิเทศเยอะมาก กี่คนนะน้องแหม่ม ห้าหกเจ็ดคนวะ <laughs> นักเรียนชั้นมสามทับหนึ่งนะคะอ่า ทีนี้ ได้เปิดชั้นเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของเป็นเกี่ยวกับชีววิทยาเนาะโครโมโซม ทีนี้ก่อนที่จะเปิด ในในเนื้อหานี้เนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่เคยสอนสองชั่วโมง สองชั่วโมงก็มาพิจารณาดูในแผนครั้งก่อนที่สอนสองชั่วโมง เด็ก เขาใช้เวลาในการตัด การเสียเวลาโดยใช่เหตุเพราะฉะนั้นก็เลยปรับปรับแผนตรงนี้ แล้วก็มาลุ้นดูว่าเราจะใช้เวลาได้หนึ่งชั่วโมงไหมสรุปสุดท้ายก็คือโอเคแผนก็ ไม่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 เกินเวลานะคะพอดีพอดีนะเด็กก็สามารถทำกิจกรรมได้ได้ดีนะคะแล้วก็ในการทำกิจกรรมเด็กๆเขาก็ให้ ใน ใช้ทักษะในการสังเกตในการร่วมทำโดยเริ่มแรกก็จะใช้ทุกเทคนิคนะคะทุกเทคนิคในการที่จะแรกเลยก็คือให้เด็กเขา ทิ้งแพรแชร์นะคะโดยให้เขาคิด คิดก่อน เอาปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องโครโมโซม ว่าเขามีความรู้อะไรให้เขาคิดคนเดียว เขาก็นั่งคิดของคนเดียวเราจะใช้ ให้เขากระดาษเขาแผ่นหนึ่ง คุณครูก็จะต้องเตรียมสื่อพวกนี้เนี่ยนะกระดาษตัดเป็นชิ้นเล็กๆๆใส่ตะกร้าไว้ กระดาษดับเบิลเอใส่ตะกร้าไว้สีใส่ตะกร้าไว้ทุกอย่างจะต้องครบนะคะในหนึ่งคาบนี้ซึ่งก็ชื่นชมเด็กๆเขาสามารถทำได้ดีนะคะ แล้วก็ได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะซึ่งทุกคนก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับความรู้คุณครูก็สามารถที่จะล้วงล้วงความรู้ของเขาออกมานะคะแล้วเขาก็หันเข้าหากันเขาก็คุยกัน กับไอ้ข้อมูลที่เขาบันทึกในกระดาษนั่นแหละคุยกันสองคนเขา จับคู่กันแล้วเราก็ให้เขารวมโดยใช้เทคนิค Group of Four ในกลุ่มของเขาก็เอาข้อมูลทั้งหมดเอามาคุยกันเอามาเขียนว่าข้อมูลทั้งหมดเขาเนี่ยที่เขามีความรู้เนี่ยเกี่ยวกับโครโมโซมนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วเราก็ให้เขาออกมานำเสนอตรงนี้ตรงนี้จะยังยังไม่ให้นำ Gallery Walk เพื่อคุณครู วางแผนในเรื่องของเวลาถ้าเรา Gallery Walk สองครั้งเนี่ย เวลามันก็จะหมดไปนะคะก็วางแผนให้เขาออกหน้าชั้นเรียน เขาก็มานำเสนอสนุกสนานของเขานะคะคุณครูก็สามารถที่จะให้คะแนนเขาได้นะคะเพื่อนๆก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทั้งทั้งสี่กลุ่มนะคะพอเสร็จแล้ว เราก็เริ่ม นะเริ่มคุยกับเขาโดย โยนคำถาม คุณครูก็จะวางแผนได้แผนแล้วแหละคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองคำถามสามสี่ห้าเจ็ดเป็นสิบหกสิบเจ็ดคำถามครั้งแรกกระดาษเป็นห้าคำถาม ก็ลง step ตามแผนนะคะ เด็กๆเขาก็สามารถที่จะตอบได้นะคะ นะเราก็ดึงเขามา เข้าสู่กิจกรรมนะคะก็ให้เขาทำกิจกรรม ซึ่งเราได้วางแผนว่าให้ให้เขาร่วมกันทำ เราจะดูกระบวนการกลุ่มของเขา โดยปรับจากการที่เขาตัดคุณครูก็จัดการตัดตรงนั้นให้เรียบร้อย ซึ่ง มาดูแล้วมันไม่แตกต่างจากที่มาตัดมาตัดก่อนหรือตัดหลังนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ระบุว่าโครโมโซมที่หนึ่งคือตัวนี้ตัดเสร็จแล้วเราก็เอามากองรวมกันเพศชายเนาะเอามาแผ่ ผู้ชายผู้หญิงเขาก็เราก็จะดูการการทำงานของเขานะการวางแผน โดยเขาก็จะ ลงตำแหน่งกันเนาะสี่ตำแหน่งของ เทคนิคของ Group of Four นะเด็กๆก็สามารถทำได้ดีนะคะกิจกรรมก็จะลื่นไหลพอเสร็จแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการนำเสนอเด็กๆก็ ส่งตัวแทนหนึ่งคนก็คือคุณนำคุณนำเสนอเนาะคุณนำเสนอก็จะออกมานำเสนอ เวียน ให้กับ เสร็จแล้วพอเด็กเขา นำเสนอเสร็จครบเป็นวงรอบของเขาแล้วก็ให้ ให้ข้างในกลุ่มเขาเนี่ยให้คะแนน นะอย่างที่น้องบอกเนาะท่านสนท่านคณะกรรมการนิเทศต่างๆท่านจะดูตัวชี้วัด ท่านก็จะดูว่าเด็กได้ให้คะแนนไหมเด็กได้มีส่วนร่วมไหมเพราะฉะนั้นก็ชาร์ตนั้นแหละค่ะเอาไปติด ซึ่งที่ห้องเรามันมีพื้นที่เยอะเนาะเด็กเขาก็ติดติดเสร็จแล้ว ก็ให้แต่ละคนมาให้คะแนนนะคะ คนละหนึ่งคะแนนโดยที่ไม่ให้กลุ่มของตัวเองเขาก็คุณครูอาจจะให้เป็นดาวให้เป็นขีดนะดาวหายไปในช่วงที่เราเราเตรียมการสอน